ไตรโคเดอร์มาคืออะไร นะครับวิธีใช้ใช้อย่างไร มีประโยชน์อย่างไรกับสวนทุเรียนนะครับเรามาติดตามคลิปนี้กัน สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องสวนตาก้านนะครับวันนี้สวนตาก้านจะมาแนะนำการใช้ ไตรโคเดอร์มาในสวนทุเรียน ไตรโคเดอร์มาคืออะไร ไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราดีที่มีอยู่บนดินลักษณะของไตรโคเดอร์มานั้นจะเป็นเส้นใยขาวๆเกาะอยู่บนผิวดิน นะครับไตรโคเดอร์มานั้น จะเป็นตัวแย่งอาหารนะครับจากเชื้อราที่ไม่ดี จะเกิดในที่ที่มีความชื้นที่เหมาะสมก็คือซากพืชซากสัตว์ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆไตรโคเดอร์มานั้นนะครับมีประโยชน์ช่วยละลายแร่ธาตุให้อยู่ในรูปที่เป็นประโยชน์ต่อต้นทุเรียน นะครับทำให้ระบบรากสมบูรณ์แข็งแรง อีกอย่างหนึ่งนะครับไตรโคเดอร์มานั้นจะไปควบคุมเชื้อราร้ายก็คือสาเหตุของการ เกิดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคใบไหม้นะครับใบจุด หรือโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากไฟทอปธอราไฟทอปธอรามักจะเกิด ในสวนทุเรียนนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ฝนตกแฉะ ความชื้นสูงจะแพร่กระจาย ไปโดยการไหลตามน้ำนะครับแล้วก็ต้นทุเรียนที่เป็นโรคติดกัน วิธีสังเกตนะครับการเกิดไฟทอปธอราเราสังเกตจากหนึ่งก็คือลักษณะใบ การเกิดที่ใบนั้นอาจจะมีเส้นดำๆเกิดขึ้นที่กลางใบนะครับจะมีรอยช้ำ แสดงว่าเป็นไฟทอปธอราที่เข้าสู่ทางใบ นะครับก็จะนำไฟทอปธอรานั้นก็จะไปค่อยๆขยายสู่กิ่ง นะครับสู่ลำต้นแล้วก็ลงสู่ราก ไฟทอปธอรานอกจากเกิดตามใบแล้วไฟทอปธอรายังเกิดที่ลำต้นได้โดยสังเกตจุดดำๆตามลำต้นมีน้ำไหลออกมา สำหรับไฟทอปธอราที่เราพบเห็นได้มากก็คือไฟทอปธอราที่เกิดที่รากนะครับจะเกิดอาการเน่าที่บริเวณราก นะครับทำให้ทุเรียนนั้นใบเหลืองแล้วก็ร่วง สำหรับไตรโคเดอร์มานั้นนะครับสวนตาก้านเราแนะนำใช้เป็นเชื้อแห้ง นะครับวิธีใช้มี2แบบ วิธีแรกเราใช้ผสมกับปุ๋ยนะครับก็คือใช้ไตรโคเดอร์มา แห้งละลายน้ำทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมงนะครับนำมาราดในกองปุ๋ยนะครับส่วนวิธีที่2ก็คือใช้ไตรโคเดอร์มา1 กิโลกรัมผสมน้ำ200 ลิตรใช้ผิดฉีดพ่นบริเวณรอบๆโคนทุเรียน สำหรับท่านที่ ใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วนะครับท่านจะต้องรักษาความชื้นที่ผิวดินบริเวณรอบๆโคนให้ดีนะครับ หลังจากการที่เราใส่ปุ๋ยหรือเราฉีดพ่นนะครับไตรโคเดอร์มาลงไป นะครับก็คือการให้น้ำสม่ำเสมออันที่สองก็คือการ หาวัสดุทางการเกษตรมาคุมนะครับจะเป็นฟางหญ้าหรือซากพืชต่างๆมาช่วยเพื่อให้ความชื้นในดินนั้นคงอยู่นะครับแต่เชื้อไตรโคเดอร์มาจะได้ไม่ตายนะครับสำหรับท่านที่ใช้เลือกการใช้พ่นควรพ่นตอนเย็นนะครับเนื่องจากตอนกลางวันนั้นอุณหภูมิสูงเชื้อไตรโคเดอร์มาอาจตายได้ต่อไปนะครับเป็นคำถามที่มาจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน จริงๆแล้วนะครับเชื้อสดหรือเชื้อแห้งอย่างไหนจะใช้ดีกับทุเรียนนะครับใช้ได้ทั้งสองอย่างแต่สวนตาก้านแนะนำเป็นเชื้อแห้งเนื่องจากเชื้อแห้งนั้น ใช้สะดวกและปลอดภัยครับ ทุเรียนปลูกใหม่ จะใช้ไตรโคเดอร์มาตอนไหน จริงๆแล้วนะครับไตรโคเดอร์มาใช้ได้เลยก็คือใช้ตั้งแต่การเตรียมโคกปลูกทุเรียนนะครับจะใช้วิธีการผสมในปุ๋ยก็ได้อย่างที่บอกแต่ต้นหรือการฉีดพ่นบริเวณ รอบๆโคกที่จะปลูกก็ได้ 3. ใช้รองก้นหลุมตอนปลูกทุเรียน ได้ไหมนะครับก็คือจะเหมือนข้อ2ก็คือสามารถใช้ได้ครับเพราะว่าเราจะใช้รองก้นหลุมก็ได้จะใส่บนโคกก็ได้หรือจะฉีดพ่นก็ได้เหมือนกัน ทุเรียนนะครับเป็นไฟทอปธอราต้นโทรมนะครับใบเหลือง จะใช้ไตรโคเดอร์มาได้ไหม นะครับ คำตอบก็คือใช้ได้ครับแต่ประสิทธิภาพจะต่ำเนื่องจากไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันเป็นหลัก เดี๋ยวนะครับสวนตาก้านจะพาไปดูกองปุ๋ยที่เราผสมไตรโคเดอร์มาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับท่านที่สนใจในการปลูกทุเรียน นะครับท่านสามารถ ติดตามสวนตาก้านได้ที่ www.thuriannont.com หรือท่านสามารถจะเข้าไปดูได้ใน YouTube Facebook สวนตาก้านทุเรียนนนท์นะครับท่านมีคำถามสนใจเกี่ยวกับวิธีการปลูกวิธีดูแลรักษาต่างๆเกี่ยวกับทุเรียนท่านสามารถถามมาได้ที่ ID Line DU นะครับ2564นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอทุกท่านปลูกทุเรียนอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ